ตัวกัดแมว
นี่เห็นไหมน่ะ
นี่ครับผม
เดี๋ยวบัง
โอ้ ของแท้นะครับ
แท้เลยครับผมงูเห่า
นี่แหละ มันไล่กิน ไอ้คางคกนะครับ วันนี้ก็มีงูเข้าบ้านลุงพรนะ งูเห่า โอ้โหดีนะครับพรานบ้านยืนอยู่นะวิ่งไล่คางคกเข้ามานะครับ เกือบ
ย่างพานไปดิเด้
จิกกระดือยพรานบ้านนะครับ โชคดี
ตัวนี้เม็ดลำไย
ไม่ทันนะครับพรานบ้านกระโดดขึ้นข้างบนเลยนะ
ทำบวงทำบวงครองเลย
จบจบครับจบ
มาแล้วอาจารย์เพชรหมอผีวันนี้
มันเลื่อยเข้าในห้อง
มาเจอแล้ว
เฮ้ยหาใหม่มา
เอาดิ
ไหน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 
จบเลยครับ
งูเข้าห้องลุงพรครับไหนสองสองงูสองดูดิสองดู ไหนอะสองสอง โอ้น่าน่าน่า โอ้จะขึ้นบนแล้วเข้าไปแล้วนะ
เขาบวงเขาบวงเอาทำบวงโคโคกันเลย
โอ้นั่นมัน
อย่ามุ่งอย่า
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาดู
เอาบวงมา
อาจารย์เพชรหมอผีไม่กล้าจับเลย
ผมไม่ใช่หมองูผมหมอผีครับผม
ไหนมีบวงไหม
มาแล้ว
ไปแม่อาจารย์เฮ็ดโบยครับเลย
ทีมงานทีมงาน
ไหนเอาเชือกมา
นี่เชือกกระเซิงนี่
รอกันนึงดิพี่ไต่บอก หาเกือบตายสุดตายอยู่ในห้อง หาข้างนอกเกือบตายสุดตายอยู่ในห้อง
คุณหมอบอกขุดจนเหนื่อย
เออ
แต่สุดท้ายวิ่งเข้าห้องลุงพร ดูอาจารย์เพชรทำบวงแล้ว
มันไงเลย
นะ
บอกพี่ชวนนะ
เออไป
ได้บอพี่ ตัวใหญ่ด้วย นะ
หมองูอินโด
หมองูเนี่ยทหารพรานรมไทย
เดี๋ยว
ทหารพรานรมไทยหมองู ไปตามไป
เอาหมอ
ตามไปตามไป ยานไทยนะครับโอ้ย
เอาไปที่โลโก้เอาไปโลโก้เลยพี่
ไปเลยไปเลยพี่รีบเลย
ไปผมก่อน
ออกมาออกมาออกมา
บาดเจ็บ บาดเจ็บโดนหมอนั้น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พี่รูดเอาพิษมันก่อนพี่ รูดเอาพิษมันก่อนพี่
อย่าประมาทนะ
ตัวใหญ่แต่ว่า
ตามไป
มาตัวหน่อย
สายสิบตัวหน่อยโอ้ยาวเป็นว่าผมเห็นบอนี่นั่น
ตัวใหญ่ไม่ใช่เล็กที่
สองคืบสองคืบ
ตัวใหญ่เนาะ
คนหางโอ้โห ดูจ้ะ
สิงหรือเปล่าอ่ะ
เอองูสิงอะไรมาดูจ้ะ งูสิงหัวแตกอ่ะ
งูสิงเลย
นี่โจโจมาถ่ายข้างหลังนี่เห็นไหมนี่
แล้วตัวกัดแมว
นี่เห็นไหมน่ะ
นี่ครับผม
เดี๋ยวบัง
โอ้ ของแท้นะครับ
แท้เลยครับผมงูเห่า
นี่แหละ มันไล่กิน ไอ้คางคกนะครับ
โอ้งูสิงงูสิง
งูสิงหลาวมาจากไหนหลาว มาจากไหนหลาวมางูสิงหลาว
ปล่อยเข้าธรรมชาติ
นี่แหละ
เจอแล้วตัวกัดแมวตายในห้อง
ใช่ใช่ใช่
ใส่ที่บอกเลย
งูสิงงูสิง
อย่าไปปล่อยเอาไปปล่อยนี่
พาไปปล่อยเด้อ
ใจแรงมากครับผม
อาจารย์
เดียวเนี่ย
พึ่งอย่างนี้นี่พึ่งลอกข้าไปยาย
ใช่ไหมนี่พานสมไทยจับกับมือเลยนะครับ
เอาพี่ชัย แกพึ่งลอกคราบนะใส่กิ้งเลย
จับกับมือเลยอาจารย์เพชรไม่กล้าจับ อาจารย์เพชรนี่หมอผีไม่ใช่หมองู
มีไข่ด้วย
อืม
ปล่อยไกลๆหน่อย
ไปใกล้ๆนะไปใกล้ๆนะ
แล้วก็ซ้อมมา
เดี๋ยวมันกัดไอ้นู่น
โอเคแค่นี้นะครับ
โอเค
โอ้โหนะครับ วันนี้ก็มีงูเข้าบ้านลุงพรนะ งูเห่า โอ้โหดีนะครับพรานบ้านยืนอยู่นะวิ่งไล่คางคกเข้ามานะครับ เกือบ
ผ่านไปดีเลย
จิกกระดือยผ่านบ้านนะครับ โชคดี
นี่เม็ดลำไย
ไม่ทันนะครับพรานบ้านกระโดดขึ้นข้างบนเลย
ตาก็นั่งอยู่หันคุณบ้านยัง
แล้วก็จับได้แล้วนะครับ เรียบร้อยก็วันนี้เอาไปปล่อยนะครับ
คือเข้าขึ้นสู่ป่า
เอาไปปล่อยแล้วเรียบร้อยนะครับก็โอเคเป็นการเรียบร้อยรื้อห้องลุงพรเรียบร้อยนะครับ
เหงื่อแตกเลย
อยู่จน งูเห่าเข้ามาในบ้านนะครับ ประมาณนี้ไปปล่อยเรียบร้อยครับผม